อเอาค่ะมาสูงปีน้องค่ะดังสิงเนี่ค่ะเนาะเมื่อในกรอลิเทลค่ะตอนเจ็ดสิบหกเนค่ะเนาะเจ็ดสิบหกในเทาค่ะแต่ในเทียนหกคออันมีชื่อว่าสระเออในค่ะเนาะอ่านว่าสระเออเจออ่านว่าจอเออเจอในคะ่ะเนาะอันได้เป็นจอค่ะเนาะจออ่านว่าจอเออเจอในคะ่ะเป็นสระเออในค่ะเนาะ,ะเพรเป็นใต้เทาก็จะเป็นอารังอาร์ดสองตังว่าเช็ดเออเนี่นะเนาะอเอาค่ะ อันนี้ก็ฝึกอ่านคำตอบไปนี้นะครับเนาะกเกเจเจเดเดตอเตเบอเบอเอออถึงที่ในในเป็นอักษรกลางครับเนาะเกเจเดเตเบอเออนะครับมาทั้งค่ะ ขอเออเขอขอ,อ,อเออเฉออเออเถออเออ,อออเอสอเออเสออ,อ,อเออเอนะครับเอเฉอเถอเผอเฉอเออนะครับอัน อ่านก่อนนี้อันมีแน่ๆเนี่ถึงมันเป็นตัวอย่างมันก็ค่ะที่ได้มันตัวมันนําเสน่ห์ค่ะเนาะเพราะว่าเป็นอักษรสูงในมีหลายตัวค่ะมีสิบเอ็ดตัวค่ะเนาะอักษรกลางสามมีเก้าตัวในแหละก็กะเอาอันเป็นตัวอย่างมันมาเนยกันหนั่นค่ะเนาะสังสว่าพี่น้องเขาเมาข้าวยำตั้นในก็เอาต่างตัวมาจิ้มมาเสิร์ฟรอนีในค่ะเนาะมาเสิร์ฟในมาเสิร์ฟในกลางให้ก็ว่าด้วยนั่นค่ะเนาะว่าเดี๋ยวเซิงเจิงเฮ้อหนึ่ในค่ะเนาะ อย่ากูอย่าไปลืมกูอะไรกูแชร์อย่าก,อากูอย่าไปลืมคอมเมนต์มาว่าเขาเห็นแทงเหมือในคนานอันในไอ้ปึ่งเฮ่อมาคอมเมนต์แบนกูอันในคานอสั่งซื้อว่าอ้ำมีเผอคอมเมนตปั่นในเจงในคาอําคู่เลยว่ากวาเนเฮ็ดมันมีเต้มมีเตะในคานเนาะอ่าบางปอกมาเฮ็เฮ็ดกว่าก็ อ๋มหัวเผอเฮียนผ่ำเฮียนไหนคะเนาะสังเสว่ามาเป็นความหมายว่าเฮียนอยู่ค่าเฮียนเหมือแทงคาในเสื้อในไนจึงคาใจหู้เลยว่าอ้ออันเข้าอันคาอะไรต่างว่าเจ้าเนะี่ยเนมันก็มีพรลนีอ,อยู่รู้นั้นคาเนาะสังเสว่ามีพรลนีในก็อําหูา้คาดไอเฮ็ดเปิดอีอย่างนั้นขนาดเนาะก็เปิดนั้นนะั้นในปึงกูโก้ค่ะก็พิมพ์อ่าคอมเมนต์มาว่าเฮียนเหมือแทงในคอตียินโจมเตียวคะ่ะกว่าทั้งคะ่ะคอเออเคงอเอเอเงยชอเออเชอ ทอเอเธอทอเอเธอนอเอเนอพอเอเพอมอเอเมอยอเอเยอรอเอเรอลอเอเรอวอเอเวอพอเอเฮอนะครัเนาะคือเงอเชอเธอเธออันนี้ก็เป็นเธออันนี้ก็เป็นเธอค่ะเนาะก็สร้งหลาในเราบอกว่าไม่เป็นท่อหนังกัน ทอหนังกันก็จะจื้อไม่ได้เดเหมือนกันอันนี้เป็นทอทหารอันนี้เป็นทอทองค่ะน้อเนาะเขาก็ะตั้งสองอ,อนตั้งสองตัวในมันอยู่ดีเนอะอักษรต่มเลยในจังเลยออกเสียงว่าเธอเธอในเหมือนกันค่ะนาอมันออกเสียงว่าเธอในค่ะนาอทั่งซื้อว่าเธอออกเสียงว่าเธอในก็อยู่ดีในค่ะจูงต้องค่ะเธออันนี้เป็นอักษรสูงค่ะน,ะนาอเนอเพอเมอเยอเรอเลอเวอ เพอนะ่ค่ะเอา่ะได้แต่ก็เป็นตอนอ่าสระเออคณาดพนะคะขนาดาะนั่นในเฮาคาจังใจเรียเพี้ยนทางตอนหนึ่งค่ะเนาะเอาเขาขาขึ้นรือวันที่ในวันค่ะเนาะยังสู้ให้พี่น้องค่ะอยู่ดีกันมาให้กันขึ้นอย่าเมื่อสงสัยก้ามาเ่อสงฆา